ฝ่ายชายมักจะมองฝ่ายหญิงที่รูปร่างมากกว่า แต่ก็ไม่แน่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บโพลทั้งห้อง
ใครที่คิดว่า หน้าตาสำคัญที่สุดยกมือขึ้นครับ
คารมสำคัญที่สุดยกมือขึ้นค่ะ
สูสีกับหน้าตาสูสีกับหน้าตา ใครคิดว่ารูปร่างครับรูปร่างสำคัญสุดครับรูปร่าง
และเมื่อนับแต่ละเสียงของน้องๆ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิกรบริหารธุรกิจ ก็คำนวณออกมาได้ว่า 54.70% เลือกรูปร่างเป็นส่วนที่เย้ายวนใจมากที่สุด รองลงมาคำพูด 28.24% แม่สุดท้ายครับ หน้าตามีเพียง 17.06%
จริงๆแล้วจะเป็นยังไงอะไรที่มีเสน่ห์เดี๋ยวเราต้องสอบถามกูรูรักของเราค่ะ คุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
ก็เริ่มเลยครับ
เวลาคนเดินมาเนี่ยเรามองรูปร่างก่อนจริงไหมเพราะบางทีหน้าตามยังไม่ทันเห็นนะครับเพราะไม่เห็นมาไกลๆนี้รูปร่างโอ้โหจ้าบถ้ารูปร่างแบบนี้เรารอดูถ้าเกิดเดินมาถึงและรูปร่างมายังอยากหลบไปดีกว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องรูปร่างเนี่ยสำคัญ
ครับ ฮะ
ดูรถสิ
ค่ะ
ฮะ
รถสปอร์ตเนี่ยมันแพงกว่ารถซีดานไหม
ครับ
แพงกว่าเยอะค่ะ
ทั้งที่เอาประตูออก2ประตูเอาอะไรออกไปตั้งเยอะตั้งแต่แพงกว่า
ค่ะ
ใช่
เพราะหุ่นมันจ้าบกว่า
เราใจ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเนี่ยนะครับผมเชื่อคุณผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยครับว่ารูปร่างสำคัญจริงๆไหมครับน้อง
ค่ะ
จริงแต่ถ้าเกิดจะอยู่กันให้ยืนยาวแล้วอะไรมีเสน่ห์ที่สุดที่จะอยู่กับใครสักยืนยาว เด็กๆเก่งหมดในโรงเรียนนี้ครูต้องภูมิใจมากเลยว่าเวลาที่จะอยู่กับใครยาวๆเนี่ยมันเป็นคารมจริงไหมครับรูปร่างดีมาถึงหน้าตาดีเจอหน้าทีไรทุย
ใช่แล้วค่ะ สุดยอด
ดามันจะอยู่ไหวไหม นะไอ้ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับน้องๆครับเวลาคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าคนที่อยู่กันนานๆเนี่ยเขาอยู่เพราะความดีกันและกันถูกไหมครับแต่เวลาความดีกันและกันเนี่ยมันก็อยู่ที่อะไรครับอยู่ที่มัทุรสวาจาไหนๆมาแล้วก็บอกน้องซะเลยนะครับว่าน้องๆครับน้องๆอยากจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขไหม เพราะฉะนั้นน้องต้องจำไว้เลยอย่าว่าคู่ของเราแม้แต่คำเดียวเพราะการบอกแบบนั้นเนี่ยเป็นการสื่อสารกันในทางลบ
ค่ะ
เจอแล้วเจอไม่ได้เรื่องเลยไอ้นี่เลยเลยใครมันจะอยู่กับเราจริงไหมน้อง
อืมจริงค่ะ
ใช่ไหมทั้งชายทั้งหญิงถ้าเจอทีไรพูดแต่เรื่องดีๆกันเลยกันมันก็อยู่ยาวคารมน่ะเป็นต่อเสมอถ้าเกิดเรื่องสุดท้ายก็ต้องเป็นคารมแต่เจอทีแรกเอารูปร่างก่อนผมเห็นด้วย
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ
ชัดเจนเป๊ะๆนะขอเสียงปรบมือให้คุณหมอพันธ์ศักดิ์สุขเลิศนะครับ